ในกาลสมัยแห่งพระสุชาตะพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ได้ทรงสดับพระธรรมกถาแล้ว ทรงถวายราชสมบัติ ในมหาทวีปทั้งสี่ พร้อมทั้งรัตนะเจ็ดประการ แด่พระภิกษุสงฆ์ มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน ทรงผนวชในสำนักของพระศาสดา ชาวทวีปทั้งสิ้น รวบรวมรายได้ที่เกิดในรัฐ ทำหน้าที่ของคนวัดให้สำเร็จ ถวายมหาทานเป็นประจำแก่พระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เมื่อได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว ทรงปลื้มพระทัย แสนโสมนัส ทรงเรียนพระพุทธพจน์ เพื่อบำเพ็ญบารมีสิบให้บริบูรณ์ เจริญพรหมวิหารภาวนา ไม่นานนัก ก็ได้อภิญญาห้า สมาบัติแปด ทรงพระไตรปิฎก ยังพระพุทธศาสนา ในพระผู้มีพระภาคเจ้าให้งดงาม เมื่อสิ้นพระชนมายุ ก็ได้บังเกิดในพรหมโลก